ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับนนท์ ป.รุ่งเรืองอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับมาพบกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผม Ford Ranger สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล เอส ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ สมรรถนะขับเคลื่อนแบบสะดวกสบายนะครับ เหมาะกับการใช้ในเมืองอย่างยิ่งนะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซลนะครับ ระบบการขับเคลื่อนแบบเกียร์อัตโนมัติสะดวกสบายมากนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้หรือไกลนะครับ ไม่ทำให้ลูกค้าปวดเมื่อยหรือระบมในช่วงขาแน่นอนนะครับเพียงแค่ท่านใส่เกียร์แล้วท่านก็เหยียบคันเร่งแค่นั้นเองนะครับผม ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ ตัวนี้สำหรับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ว่าคันนี้เขาจะใหม่ขนาดไหนนะครับ กับรถปี สองพันสิบแปด และที่สำคัญนะครับ เจ้าคันนี้นะครับไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับ รถใช้น้อยมาก ได้ไปถือว่าคุ้มนะครับผม ไปดูภายในกันเลยครับผมว่าเป็นยังไง เชิญชมครับ
I'm a rap till an old man. Me and hoes don't hold hands. Hand in my pants, in the mouth on my dick when I slow dance and I blow bands. Oh man, oh man, oh man. Give, give M's to my fam. Winning against me, you have no chance. I advance in the smoke plants, enhance my stance. Step on your whole colony like some ants. Look. Ho, I'm the champ and my flow trippy like a lava lamp. Kush gang the camp. I'm more dope than a bag with a stamp.
เป็นยังไงกันบ้างครับภายในเจ้ารถ Ford Ranger คันนี้นะครับผม เรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับกับ Cab Open นะครับ รถปี สองพันสิบแปด ไมล์ สี่หมื่น กว่าโลนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม ราคาสบายๆ ผ่อนสบายๆ กระเป๋านะครับ ที่สำคัญยอดจัดท่วมๆ ออกรถศูนย์บาทนะครับ ฝากติดตามเพจเรานิดนึงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook Google นะครับ ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับ search เข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วจะแล้วเขาจะพาท่านมาพบกับผมที่นี่นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ แวะมาเยี่ยวก็ยังดีนะครับ ที่นี่ห้องน้ำสะอาดนะครับผมแอร์เย็นนะครับ อยากได้อะไรนะครับ มีข้อเสนออะไรนะครับ หรือติดขัดตรงไหนในการออกรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองเปิดใจนะครับ เข้ามาหาเราที่ ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับผม ผมยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าดังสโลแกนนะครับ ที่บอสผมเคยพูดไว้ว่ายืนยันจะค้าขายแบบซื่อสัตย์กับคุณลูกค้านะครับผม ฝากติดตามมาด้วยนะครับผม ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับ รถยนต์มือสองนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ